นี่ลุง หนูจะบอกอะไรให้นะ ถ้ามีโอกาสได้เข้าวัด ก็ไปรดน้ำมนต์ซะบ้างนะ เผื่อเสน่ห์ยาแฝงจะได้หลุดออกจากตัว
นี่เธอหาว่าฉันทำเสน่ห์ใส่ป๋าเหรอ
เผลอๆ ถ้าแต่งงานไป คุณลุงได้โดนวางยาแน่ แกงนางฟ้าเราอะใจตรงกันเลยเนาะ
เฟิร์นดีใจนะคะ ที่คุณจิรายุให้เกียรติพาเจ้าสาวมาตัดชุดที่ร้านเฟิร์น
ยินดีครับ เพราะร้านของคุณเฟิร์นมีชื่อเสียงที่สุดในย่านนี้
ขอบคุณค่ะคุณจิรายุ โทษนะคะคุณจิรายุ ไม่ทราบว่าเจ้าสาวนี่เฟิร์นรู้จักหรือเปล่าคะ
ไม่น่าจะรู้จักหรอกครับ เพราะเขาเป็นหุ้นส่วนของตลาดของผม
อ้าว งั้นก็แสดงว่าร้านที่เฟิร์นเช่าอยู่ก็เป็นของเขาด้วยนะสิคะ
ใช่ครับ แล้วก็สัญญาที่คุณเฟิร์นจะต่อ เขาก็กำลังจะพิจารณาอยู่ด้วย
จริงเหรอคะคุณจิรายุ ยังไงเฟิร์นขอกราบขอบพระคุณล่วงหน้าเลยนะคะ หวังว่าเฟิร์นจะได้เช่าร้านนี้ต่อนะคะ
ครับคุณเฟิร์น เอ่อ ผมขออนุญาตเข้าห้องน้ำก่อนได้ไหมครับ
เชิญค่ะคุณจิรายุอยู่ข้างหลังนะคะ
ครับ ขอบคุณครับ
ขอให้ได้เช่าต่อเถอะ จะได้ไม่ต้องหาทำเลอื่น
ป๋าคะนั่นไงคะที่จอดรถจอดตรงนั้นได้เลย
หืม ไหนมีด้วยเหรอ
ใช่ค่ะค่ะ
อ่าเอาดีเอาเอาเอาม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 า รูปหลังไม่มีแล้วตอนนี้เอาเข้าได้แล้ว
ตื่นเต้นไหมน้ำฝน ตื่นเต้นสิ ชุดแต่งงานเขาไม่ได้ตัดกันบ่อยๆนะ
โอ้ไม่น่าพ้นนะลูกหมูลูกหมูเปล่าว่ามันจะขวางทางรถข้างหลังเขาน่ะ
ไม่เป็นไรค่ะป๋า งั้นเดี๋ยวหนูลงไปบอกให้เขาเลื่อนให้นะคะ
เดี๋ยวยายเฟิร์นรอ
โทษนะคะ โทษนะคะ รบกวนเลื่อนรถให้หน่อยได้ไหมคะ
เธอว่าอะไรนะ
หนูขอให้คุณเลื่อนรถให้หน่อยได้ไหมคะ พอดีว่ารถหนูมันจอดไม่พ้นนะคะ
ทำไมฉันต้องเลื่อน ที่จอดอื่นมีตั้งเยอะตั้งแยะ ทำไมไม่ไปจอด ใช่ ทำตัวอย่างกับเป็นเจ้าถนน
แต่ว่ารถคุณจอดห่าง ขยับให้หน่อยไม่ได้หรอคะ
ไม่ขยับ สตาร์ทรถแต่ละทีมันเปลืองน้ำมัน
ไม่เป็นไรลูกหมูเดี๋ยวเราไปหาที่จอดใหม่ก็ได้
ค่ะป๋า
เฮ้ย เรียกป๋าด้วยอ่ะ ต้องใช่แน่เลยหยิบว่าแหละสมัยนี้ ไปเถอะไปเถอะอย่าไปเป็นก้างขวางคอเขาเลย ไปแล้วนะคะป๋า บ๊ายบายค่ะ
ไม่ต้องคิดมากนะลูกหมู
หนูไม่คิดมากหรอกค่ะ หนูรักป๋า
ไปขึ้นรถดีกว่าไป
ค่ะ
ไป
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำฝนถ่ายรูปให้เราก่อนเร็ว
ไม่เอาอ่ะรีบไปวัด
ชุดฉันร้อน เร็ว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 ไม่ต้องรีบหรอกนะยังไงก็ได้แต่งอยู่แล้ว อืม แล้วนี่เจ้าของร้านไปสิงอยู่ที่ไหนเนี่ย อุตส่าห์พาว่าที่เจ้าสาวมาตัดชุด
น้ำฝน
เฟิร์น
ดีใจด้วยนะน้ำฝน แก๊งเราเธอขายออกก่อนเพื่อนเลย
แหมเฟิร์น ถ้าเธอไม่เรื่องมาก เธอก็ได้แต่งงานกับคุณปีเตอร์ไปแล้วแหละ
ก็ไม่ใช่สเปคฉันนี่
โหยสเปคเฟิร์นอะเขาไม่ชอบหรอกนักธุรกิจ เขาชอบคนมียศมีตำแหน่ง
อย่ามัวแต่แซวเลยไปไปวัดตัวกัน
เดี๋ยวฉันนั่งตรงนี้นะ
ถึงแล้วค่ะป๋า
อยู่นิ่งๆก่อนสิ
เย่
น้ำฝนน้ำฝน
ขอโทษนะคะ จะมาตัดชุดเจ้าสาวค่ะ
อืมแน่ใจนะ ไม่เปลี่ยนใจนะ
แน่ใจค่ะป๋า
ได้ค่ะ รอสักครู่นะคะ
เฮ้ยขนลุกอะ
ป๋าขา นั่งก่อนนะคะ เหนื่อยไหมคะ
เอา สบายแล้วตอนนี้
หุยป๋าค่ะเปย์หนูหน่อยสิคะ อยากได้สร้อยอ่ะ
ลูกหมู การแต่งงานเนี่ยมันคือการเริ่มต้นชีวิตใหม่นะ หนูต้องมีความสุขที่สุดนะ
ค่ะป๋า ขอบคุณป๋านะคะสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่ป๋ามอบให้หนู
ลูกหมู แล้วหนูเลือกแหวนเพชรหรือยัง
ยังเลยค่ะป๋า
เอ้าทำไมล่ะ เดี๋ยวแหวนวงที่หนูชอบมันจะหมดนะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะป๋า วงไหนหนูก็ชอบทั้งนั้นแหละค่ะ
อุ๊ยป๋าค่ะแหวนเพชรหนูมีแค่วงเดียวเองอะอยากได้เพิ่มอีกสักสิบวง ได้จ้ะหนูออจริงเหรอคะป๋า ใช่จ้ะ เจ้าสาวตัดชุดเจ้าสาวแล้วเจ้าบ่าวล่ะตัดชุดอะไรดีตัดชุดมัคคทายกไหม <laughs> อย่างเงี้ยต้องเข้าวัดแล้วเนาะจริง
นี่ขอโทษนะคะ เราไม่ได้รู้จักกัน เมื่อเช้าก็ไร้น้ำใจแล้ว ตอนนี้ยังไร้มารยาทอีก
อ๋อเหรอ นี่ลุง หนูจะบอกอะไรให้นะ ถ้ามีโอกาสได้เข้าวัด ก็ไปรดน้ำมนต์ซะบ้างนะ เผื่อเสน่ห์ยาแฝงจะได้หลุดออกจากตัว
นี่เธอหาว่าฉันทำเสน่ห์ใส่ป๋าเหรอ
จะไปรู้เหรอ ก็หนังไทยมันเป็นแบบนี้นี่ เผลอๆ ถ้าแต่งงานไป คุณลุงได้โดนวางยาแน่
เฮ้ยน้ำฝนเธอคิดเหมือนฉันเลยอะ
แหม แกงนางฟ้าเราอะใจตรงกันเลยเนาะ
นี่เจ้าของร้าน คุณเป็นเพื่อนกับพวกนี้เหรอ
ใช่ค่ะ พวกเราเป็นเพื่อนสนิทกันตั้งแต่มหาลัยแล้ว ไม่ทราบว่ามีอะไรเหรอคะ
เวลาคุณเห็นลูกค้าโดนดูถูก คุณไม่คิดจะปกป้องหน่อยเหรอคะ
อ๋อ ขอโทษนะคะ ฉันก็ไม่เห็นว่าเพื่อนฉันจะพูดผิดตรงไหนนี่คะ แต่คุณไม่ต้องอายนะคะ สมัยนี้โกยได้ก็ต้องโกย ใช่ไหมพวกเรา
ใช่
เป็นถึงเจ้าของกิจการ แต่เห็นเรื่องของลูกค้าเป็นเรื่องสนุก ระวังนะคะ ความสุขของคุณจะกลายเป็นความทุกข์ซะเอง
ขอบคุณนะคะ แต่ไม่ต้องเป็นห่วงฉันหรอกค่ะ เพราะทำเลนี้ฉันฟันกำไรมาเยอะ
คุยอะไรกันเหรอครับ
เฮ้ย เจ้าของตลาดนี่ เออคุณจิรายุ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ลูกหมู มานานหรือยัง
สักพักแล้วแหละ
แล้วทำไมหน้าบึ้งแบบนี้ล่ะ
เออคุณจิรายุรู้จักกับเด็กป่าคนนี้ด้วยเหรอคะ
รู้จักสิครับ เพราะว่าเขาเป็นว่าที่เจ้าสาวของผม
เจ้าสาว
ที่จะมาตัดชุดเจ้าสาวในวันนี้ไงครับ
แล้วคุณลุงที่นั่งอยู่เหรอคะ
ท่านนี้เหรอครับ ท่านเป็นพ่อตาของผม และท่านก็เป็นพ่อของคุณลูกหมู
นี่เราเล่นของสูงแล้วเนี่ย
แสดงว่าคุณลูกหมูก็คือคนที่
ใช่ เมื่อเช้าฉันเพิ่งพิจารณาต่อสัญญาร้านเธอ แต่ตอนนี้ฉันเปลี่ยนใจละ
คุณลูกหมู อย่าอย่าเพิ่งตัดสินใจความผิดพลาดของคนแค่ครั้งเดียวสิคะ
ใช่ค่ะคุณลูกหมูนะคะ
มันเกิดอะไรขึ้นลูกหมู
เขาหาว่าลูกหมูเป็นเด็กของป๋า
นี่ลุง หนูจะบอกอะไรให้นะ ถ้ามีโอกาสได้เข้าวัด ก็ไปรดน้ำมนต์ซะบ้างนะ เผื่อเสน่ห์ยาแฝงจะได้หลุดออกจากตัว
นี่เธอหาว่าฉันทำเสน่ห์ใส่ป๋าเหรอ
ถ้าแต่งงานไป คุณลุงได้โดนวางยาแน่
เฮ้ยน้ำฝนเธอคิดเหมือนฉันเลยอะ
เวลาคุณเห็นลูกค้าโดนดูถูก คุณไม่คิดจะปกป้องหน่อยเหรอคะ
ฉันก็ไม่เห็นว่าเพื่อนฉันจะพูดผิดตรงไหนนี่คะ แต่คุณไม่ต้องอายนะคะ สมัยนี้โกยได้ก็ต้องโกย ใช่ไหมพวกเรา
ใช่ <laughs>
เออคุณจิรายุคะเฟิร์นขอโทษค่ะ
คุณเฟิร์น เสียดายที่เรารู้จักกันมานาน คุณเอาเรื่องของคนอื่น มาเป็นความสนุกของตัวเอง ทั้งๆที่มันไม่ใช่เรื่องจริง ผมคงให้คุณเช่าที่นี่ต่อไม่ได้ สัญญาจะหมดในวันพรุ่งนี้ คุณต้องเก็บของออกไปภายในวันพรุ่งนี้
เออคุณจิรายุคะเฟิร์นขอโทษค่ะ คุณลูกหมูคะ เดี๋ยวเฟิร์นตัดชุดแต่งงานให้ฟรีก็ได้ค่ะ นะคะ ต่อสัญญาร้านเฟิร์นเถอะนะคะ
ไม่หรอกค่ะ ฉันคงไม่ลดตัวลงไปตัดชุดกับคนที่ดูถูกฉันหรอกค่ะ คุณจิรายุคะ ป๋าคะกลับกันเถอะค่ะ
คุณลูกหมูคะ คุณจิรายุคะ เดี๋ยวก่อนค่ะ คุณจิรายุคะ คุณจิรายุ
เฟิร์นฉันขอโทษนะ ฉันไม่รู้อะ
ฉันจะไปหาทำเลดีๆแบบนี้ที่ไหนอีก
ขอโทษ
จำไว้นะคะ คนเราจงคิดทุกอย่างที่พูด แต่อย่าพูดทุกอย่างที่คิด เราควรหยุดคิดทบทวน ก่อนจะพูดอะไรออกมา ดีกว่ามาเสียใจทีหลังนะคะ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน